สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ ฮะขออนุญาตเลื่อนไมโครโฟนมาใกล้ๆนะฮะเรารู้สึกว่า เสียงไม่ค่อยดีนะครับ โอเค การแพทย์8นาที วันนี้นะครับครั้งที่581แล้วนะครับผมประจำวันนี้วันที่14 มิถุนายน 2563 นะครับอยู่กับผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะครับ ก็วันนี้เป็นวันตอบคำถามประจำสัปดาห์นะครับท่านใดเข้ามาแล้วนะครับทักทายกันสักนิดหนึ่งนะครับผม ภาพเป็นอย่างไรเสียงเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูบ้างดีกว่าเรามีไฟด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ นี่มีจัดไฟนะฮะไฟสตูนะฮะ เป็นไงฮะดูสว่างขึ้นไหมฮะ ดูสว่างเกินไป ดูมัน แปลกๆหรือเปล่าฮะถ้าแปลกๆจะไปปิดไฟนะครับผม <laughs> นะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับคุณกุณิพาคุณตุ๊กติ๊กนะฮะคุณยานิสานะครับคุณปอปอ ตลกไหมฮะถ้าตลกจะไปปิดไฟนะฮะ <laughs> โอเค ยังไงก็บอกกันมานะฮะเราทำกิจกรรมแบบสบายๆกันอยู่แล้วนะฮะ โอเคขออนุญาตเริ่มเลยนะครับวันนี้นะฮะ ไม่ดีใช่ไหมโอเคครับขออนุญาตไปปิดไฟนะ โอเคนะฮะอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมฮะ โอเค นะ แต่ว่าถ้าไม่เปิดไฟหน้าจะดูมืดๆไหมครับ เดี๋ยวต้องไปหาวิธีจัดไฟนะฮะจัดไฟยังไง ไม่สะท้อนเกินไปนะฮะโอเค คุณชายก้นครัวโอ้วันนี้อยู่ กันหมดเลยนะฮะเอ้ยทำไม สี่ทุ่มสิบแปด นาทีนะพรุ่งนี้ วันจันทร์นะฮะแต่ก็ยังอยู่กันนะครับผมโอ้ดีใจมากเลยนะฮะที่ทุกคนยังอยู่ดูกันนะครับขอบคุณมากๆนะฮะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะวันนี้ก็มีคำถามมาพอสมควรนะครับขออนุญาตเริ่มเลยนะฮะ คำถามแรกนะฮะคุณหมอคะหนูมีเพศสัมพันธ์กับสามีแล้วเพิ่งสังเกตว่าสามีมีน้ำอสุจิที่ค่อนข้างใสนะครับแบบนี้มีสิทธิ์ท้องได้ไหมนะครับปล่อยธรรมชาติมาแล้วตั้งแต่อยู่ฉีดยาคุมนะครับ6เดือนแล้วนะครับสามีไม่ดื่มของมึนเมานะครับแต่สูบใบจากยาเส้นนะครับไม่สูบบุหรี่นะครับอายุก็ไม่เยอะนะ23กับ24นะครับ ยังไม่เคยมีลูกนะครับหนูบำรุงแต่ตัวเองสามียังไม่บำรุงอะไรเลย ถามหมอนะครับว่า คืออย่างนี้น้ำอสุจิดูด้วยตาเนี่ยบอกไม่ได้นะครับบอกรายละเอียดไม่ได้อะนะ เพราะนั้นก็ จะความเข้มข้นเท่าไหร่นะปริมาณเท่าไหร่เนี่ยดูด้วยตาบอกไม่ได้เลยอันนี้คำถามที่1นะครับ คำถามที่2ที่หมอจะตอบคือสูบบุหรี่เนี่ยไม่ดีนะฮะแม้แต่ยาเส้นก็ตามนะครับคืออย่างนี้มีข้อมูลเรื่องของการสูบบุหรี่เนี่ยนะครับนะทำให้ประสิทธิภาพนะประสิทธิภาพของการปฏิสนธิเนี่ยลดลงนะครับอสุจิคุณภาพไม่ดีนะครับขณะไปตรวจน้ำเชื้อแล้วเนี่ยว่าจำนวนดีนะครับ ความเข้มข้นดีนะครับการเคลื่อนไหวดีแต่ความสามารถในการปฏิสนธิของเขาไม่ดี เพราะนั้นถ้าถามหมอ ทำยังไงนะครับหมอแนะนำให้หยุดสูบอะนะ แนะนำนะครับให้หยุดสูบ ไม่ดื่มของมึนเมาก็ดีแล้วนะครับนะถือว่าดีนะครับแต่บุหรี่เนี่ยหรือว่ายาเส้นเนี่ยหยุดสูบเถอะนะครับนะโอเค นี่นะครับท่านต่อมานะฮะ อายุ41นะครับ เมื่อต้นปีรถล้มนะครับแล้วได้ผ่าตัดดามเหล็กนะครับแต่หลังผ่าตัดเกิดปัญหาประจำเดือนไม่มา ตอนแรกคิดว่า จากการผ่าตัดนะครับแต่นี้เดือนที่5แล้วนะครับ ควรจะไปหาหมอไหม ตอบเลยฮะควรนะครับควรผู้หญิง เรานะครับประจำเดือนควรจะ มาสม่ำเสมอทุกเดือนมากสุดก็หายไปแค่3เดือนนะครับแต่นี้เข้า5เดือนแล้วนะครับหมอแนะนำเลยนะฮะว่า ให้มาตรวจนะครับให้มาตรวจนะ แล้วก็ตรวจเนี่ยเขาจะตรวจหลายอย่างเลยนะครับอายุ41เนี่ยเขาน่าจะตรวจโอเคก็จะมีประวัติตรวจร่างกายนะครับตรวจทางห้องปฏิบัติการหาสาเหตุที่ประจำเดือนไม่มานะครับเช่นไข่ไม่ตกหรือเปล่านะครับ หรือว่าจริงๆเราเข้าวัยทองก่อนวัยอันควร41นี่คือถือว่าเข้าวัยทองก่อนวัยอันควรนะฮะเพราะว่าคนปกติเนี่ยควรจะหมดประจำเดือนตอนอายุสัก48 49นะครับแต่อันนี้เพิ่ง41เองนะฮะไวเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นควรจะมาตรวจนะครับผม โอเค ต้องตรวจฮะต้องตรวจสำคัญมากนะ มีท่าน หลายๆท่าน นะครับ <laughs> โอ้โหครับคุณพ่อ ไลฟ์อยู่นะครับ <laughs> โอเค
บ๊ายบาย
หลายๆท่านนะ ถามมานะครับหมอรบกวนงี้นะฮะถามมาเนี่ยคือทักมาเฉยแต่ไม่ถามนะครับหมอแนะนำฮะพิมพ์คำถามไว้เลยนะครับเพราะว่าหมอจะตรวจหมอจะตอบตอนอย่างเงี้ยนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับผม โอเค ส่วนใหญ่ขอบคุณนะครับส่วนใหญ่พิมพ์มาขอบคุณนะฮะ โอเคมีแฟนคลับมานะครับท่านนี้นะ มีเรื่องปรึกษานะครับเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะฮะ ประจำเดือนมาวันที่21ถึง23นะครับมาอีกทีวันที่30จนวันนี้ยังไม่หาย วันนี้วันที่เท่าไหร่14เนาะ แต่ตั้งแต่ ที่มารอบที่2นี่มาไม่เยอะนะมา21ถึง23นี่มาปกติตั้งแต่30จนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่เยอะนะ กระปิดกระปอยนะครับ ปวดท้องคะแนนเนี่ยให้ 3-5 นะครับขณะที่กินยาอยู่นะครับไม่เคยขาดเกิดจากอะไรนะครับต้องบอกงี้ท่านนี้กินยาตัว Dienogest อยู่เนาะนะครับกินยาตัว Dienogest เนี่ยทำให้ เลือดออกผิดปกติได้นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ได้เลยวิธีแก้ไขนะมี2วิธีอย่างแรกนะครับหยุดกินยา7วัน แล้วเริ่มใหม่นะฮะอันนี้ตามสูตรเลยนะ หยุดกินยา7วันแล้วเริ่มใหม่อันนี้สูตรที่1สูตรที่2นะครับ เพิ่มขนาดยาเป็น2เท่านะครับปกติกินวันละเม็ดก็กินวันละ2เม็ดนะครับจะทำให้เลือดหยุดได้นะครับพอเลือดหยุดแล้วก็ลดลงมาเป็นกินวันละเม็ดเหมือนเดิมได้นะครับนะ2วิธีเป็นจากยาได้ครับผมนะไม่ต้องกังวลนะครับ โอ้ มีคนมาปรึกษาเรื่องวัยทองนะครับ FSH ได้65โอ้ท่านนี้หมอน่าจะได้เจอกันแล้วเนาะนะครับเข้าสู่วัยทองแล้วเรียบร้อย นะครับ ถ้ามีอาการก็สามารถมาตรวจได้เลยนะครับแต่ท่านนี้มาตรวจแล้วแหละหมอจำได้นะครับนะ โอเคหมอให้ฮอร์โมนไปทานแล้วแน่เลยนะครับ หลายท่านส่งมาขอบคุณนะครับ ยกนิ้วให้นะขอบคุณนะครับ มีท่านที่ ถามเรื่องตัวอ่อนตัวโตถึงบลาสแล้วนะครับ ไปทำเด็กหลอดแก้วมาอยากรู้เหมือนกันว่าท้องหรือยังนะครับส่งมาบอกหมอหน่อยเนาะครับผม โอเคท่านนี้ถามเรื่อง น้ำหนักลงหลังคลอดนะครับปกติก่อนท้อง 49-50 นะครับตอนนี้คลอดไปแล้ว10เดือนปัจจุบันหนัก 44-45 โหลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคน้ำหนักลดลงหลังคลอดเนี่ยนะครับเป็นไปได้เหตุผลเพราะอะไร คือ สตรีที่ให้นมบุตรนะครับคุณแม่ที่ให้นมบุตรเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ใช้แคลอรี่เยอะนะครับใช้พลังงานเยอะเลยระหว่างวันนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนถ้าทานไม่พอนะครับก็น้ำหนักก็จะลดลงได้นะครับเหมือนเราลดน้ำหนักเลยประมาณนั้นนะครับถามหมอว่าทำยังไงนะครับก็ทานให้เยอะขึ้นนะครับทานให้เยอะขึ้น ก็จะช่วยได้นะครับกินอาหาร ซึ่งให้ดีก็กินให้ครบ5หมู่ก่อนแล้วกันนะเอาว่าง่ายๆนะครับน่าทำได้เพราะว่าท่านนี้บอกว่ารู้สึกว่าตัวเองผอมเกินไปเนาะ นะครับ การเพิ่มน้ำหนักนี่ยากกว่าการลดน้ำหนักนะเท่าที่หมอทราบมานะครับพูดเหมือนนักเพาะกายอย่างเงี้ยจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยโหยากนะครับยากต้องทำหลายอย่างเนาะ โอ้ ท่านนี้ถามเรื่องผิวหนังโหผิวหนังนี่หมอตอบไม่ได้จริงๆนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเค ท่านนี้ คุยเรื่อง อสุจิเนาะท่านนี้ตอบไปแล้วนะครับโอเค ท่านนี้นะครับ ถามว่า ก่อนหน้า นี้เวลาเป็นประจำเดือน ปวดท้องน้อยไม่มากนะครับช่วง4เดือนเนี่ยมีอาการปวดเยอะนะครับ สามารถเกิดความเสี่ยงอะไรได้บ้างนะครับอาจจะรู้ว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีประวัติปวดประจำเดือนเพิ่งมาปวด4เดือนนี้นะครับทำยังไงหมอแนะนำนะครับมาตรวจนะแนะนำเลยต้องมาตรวจนะครับเหตุผลเพราะว่าคนเราเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะฮะคือเจ็บป่วยอะนะครับก็เจ็บป่วยได้ อยู่ดีๆอาการเพิ่งมาแสดงอาจจะเป็นถุงน้ำที่รังไข่นะเป็นซีสนะครับเป็นช็อกโกแลตซีสก็ได้นะมดลูกโตนะครับเจอเนื้องอกที่ตัวมดลูกอย่างเงี้ยก็ทำให้ปวดท้องประจำเดือนได้ทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งพวกนี้อาการอาจจะเพิ่งมาเป็นก็ได้นะครับอาจจะเพิ่งมาเป็นนะครับ เนาะ ก็มาตรวจนะครับแนะนำมาตรวจเนาะโอเคมีคนขอบคุณเยอะนะครับส่วนใหญ่เป็นขอบคุณเนาะ โอเคท่านนี้นะครับถามว่า มีประวัติแท้งไปเมื่อ31มีนานะครับ ขุนมดลูกนะครับตอนนี้อายุ36นะครับอยากปรึกษาก่อนนะครับ ว่ามดลูกจะมีอะไรขัดขวางการตั้งครรภ์หรือเปล่านะครับ ต้องตรวจน้ำเชื้อฝ่ายชายไหมนะครับ โอเคก็ต้องบอกงี้นะ อายุ36นะครับหมอก็จะแนะนำคือตรวจความพร้อมก่อนตั้งครรภ์หน่อยละกันครับก็มาคุยกันเนาะเอาสามีและภรรยามาด้วยเพราะว่าเรื่องของภาวะการมีบุตรเนี่ยเป็นเรื่องของคน2คนนะครับ หมอย้ำเสมอนะฮะเรื่องภาวะมีบุตรเนี่ยครับเป็นเรื่องของคน2คนเพราะนั้นต้องมาทำความเข้าใจร่วมกันนะครับ หมอเคยเจอหลายๆคู่แบบ ผู้หญิงอยากมีผู้ชายไม่อยากมีผู้ชายอยากมีผู้หญิงไม่อยากมีคือพอความเข้าใจไม่ตรงกันแล้วเนี่ย การรักษาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องได้รับความร่วมมือจากทั้งสองฝ่ายนะครับโอเค แล้วก็เรื่องของมีประวัติเพิ่งแท้งไปเนี่ยนะครับหมอก็อาจจะตรวจหลังแท้งนะตรวจเรื่องของมะเร็งปากมดลูกมีปัญหาอะไรไหมนะครับแล้วก็เนื่องจากอายุเยอะนะครับหมอจะอัลตราซาวด์ดูสักหน่อย ต้องทำจากประวัติตรวจร่างกายผ่านหมดแล้วนะอันนี้คือสิ่งที่ตรวจเพิ่มนะครับคืออัลตราซาวด์ดูลักษณะของมดลูกนะครับเพราะพวกนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนกับตอนอายุ30ที่เคยมีลูกนะครับนะ จะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับก็ควรจะมาตรวจนะครับผมคนไข้ถามว่าที่โรงพยาบาลมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมนะครับต้องมีนะครับเพราะว่าเรื่องของภาวะมีบุตรยากเนี่ย ยังเบิกไม่ได้นะครับตอนนี้เราก็พยายามผลักดันเข้า ชุดสิทธิประโยชน์นะของประชาชนคนไทยนะครับแต่ว่าจะผลักดันได้ถึงไหนหมอยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ พยายามอยู่นะครับ แต่ถ้าคนไข้เป็นกำลังใจให้เยอะๆนะครับมีปากมีเสียงเยอะๆนะครับหมอคิดว่าภาวะนี้ก็ผลักดันได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของภาวะมีบุตรยาก ส่วนใหญ่ก็ขอบคุณนะครับ โอเคนะครับ คำถามในมือถือหมดแล้วนะฮะขออนุญาตดูทางนี้นะครับผม ต้องเลื่อนกล้องหน่อยนะเนี่ย โอเค อยากให้หมอไปงีเหลาเป่าติ้วอีกนะฮะ เดือนหน้าเจอกันนะฮะ4 กรกฎาคมนะฮะ4 กรกฎาคมนะครับท่านนี้นะฮะ คิดว่าน่าจะได้ไปสัก 99% นะฮะ <laughs> นะครับหลังจากบอกอาจารย์สุกมลไปแล้วนะครับแล้วก็บอกน้าเน็กไปแล้วนะครับว่าจะขอไปประชาสัมพันธ์เรื่องของ ท้องวัยรุ่นนะครับและถ้ามีโอกาสน้าเน็ก ได้ชวนคุยนะครับก็คงจะได้คุยกันนะครับผม <laughs> นั่งอยู่คนเดียวไม่ตลกเหมือนรายการวันนั้นใช่ไหมวันนั้นมี คนซักคนถามก็จะตลกหน่อยนะครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ประจำเดือน มา15หมด21นะครับ ประจำเดือนยังไม่มาต้องตรวจตั้งครรภ์ใหม่ไหมครับคุณหมอ วันนี้14โอ้หมอว่าอาจจะยังไม่ต้องนะยังไม่ครบเดือนเลยนะครับผมเนาะยังไม่ครบเดือนนะครับ คุณวิรยาสวัสดีครับคุณยานิสาและการปวดที่ยังคงอยู่ควรจะทำยังไงต่อ เนื่องจากทานยาหมอว่ามาประเมินซ้ำซะหน่อยนะครับนะ มาได้ไหมไม่รู้ตอนนี้พักอยู่แถวไหนแต่โควิดดีขึ้นแล้วนะครับหมอคิดว่าน่าจะเดินทางมาได้แล้วแหละเนาะผ่าไปหลายเดือนแล้วนะครับเนาะมาดูหน่อยแล้วกันนะครับ มาดูนะครับมาวางแผนกันนะครับ อายุ 12 วีครู้สึกว่าลูกตอดเป็นไปได้ไหมใจหมอนะคิดว่าไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าปกติแล้วครรภ์ที่2เนี่ย ก็จะมาประมาณ 16-18 สัปดาห์นะ นะครับหมอคิดว่าน่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของลำไส้มากกว่านะครับ ท่านนี้นะครับขอปรึกษานะครับลูกสาวอายุ 17 ช่วงแรกมีประจำเดือนมาปกตินะครับช่วงนี้ขาดขาดหายหายหายไป4 เดือน ควรมาหาหมอไหมครับ มีประจำเดือนปวดท้องตลอดหมอบอกเลยฮะควรนะฮะ ควรมาหาหมอนะครับเพราะว่า อย่างที่มีท่านหนึ่งที่ตอบไปนะหมอบอกว่าผู้หญิงเราโดยทั่วไปนะครับประจำเดือนควรจะ มาสัก ทุกเดือนนะครับอย่างมากก็หายไป3 เดือนนะครับอันนี้หายไป4 เดือนแล้วนะครับควรจะมาตรวจนะครับผม ลองคุยกับคุณหมอใกล้บ้านนะครับผม คุณปูสวัสดีครับ คุณหนูต่างเบญจานะฮะมาเดือนเว้นเดือนมีความผิดปกติไหมหมอว่าผิดนะควรจะมาตรวจนะครับควรจะมาตรวจหาความผิดปกติของฮอร์โมนก่อนนะครับ ครับ ท่านคุณปอนะครับมีเนื้องอกมดลูก4 เซนกว่าๆนะครับด้านหลังโอ้ ให้ทานยาคุมอยู่นะครับเวียนหัวทุกวันเลยนะครับ ก็ คือที่หมอนิ่งไปเนี่ยหมอไม่แน่ใจว่าทานยาคุมด้วยเหตุผลอะไร นะครับ เช่นตัวเนื้องอกมดลูกทำให้เลือดประจำเดือนออกเยอะนะครับหรือว่าทำให้มีปัญหา การกดเบียดหรือเปล่านะครับหรือว่าทำให้ปวดประจำเดือนนะครับ ต้องดูอาการก่อนนะว่าที่ปวด ว่าที่มีเนื้องอกมดลูกแล้วมีอาการแบบไหนนะครับเพราะว่าเนื้องอกมดลูกของแต่ละคนเนี่ยจะแสดงอาการไม่เหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าแต่ละอาการก็รักษาคนละแบบนะครับกินยาคุมเนี่ยอาจจะไม่ได้รักษาเรื่องของ ก้อนที่มันกดเบียดเพราะว่ากินยาคุมไม่ได้ทำให้ก้อนลดลงนะครับต้องมาคุยในรายละเอียดกันดูนะลองปรึกษาคุณหมอใกล้บ้านหมอคิดว่าคุณหมอน่า จะวางแผนให้แล้วแหละนะครับถึงให้ยาคุมมาเนาะ ท่านนี้นะครับ อายุ38นะครับปวดประจำเดือนนะครับจะปวดขานะครับปวดเข้าไปในกระดูก โอ้โหเพราะอะไร ต้องลงรายละเอียดครับจริงๆต้องมีการตรวจร่างกายร่วมด้วยนะครับแล้วก็ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการร่วมด้วยนะครับ เป็นได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับปวดร้าวลงขาเนี่ยแล้วก็ร่วมกับอาการปวดท้องน้อยเนี่ยนะครับ ควรจะมาตรวจนะฮะควรจะมาตรวจนะครับ ประวัติอย่างเดียวไม่พอฮะเพราะว่าเป็นได้หลายโรคนะครับผม คุณหนูการสวัสดีครับ โอ้โหคุณนิพาบอกว่า อยากมีลูกตอนนี้อายุ53คงจะไม่มีหวังมีนะฮะ มีนะ มีได้ยังไงนะครับต้องบอกงี้วิธีการมีบุตรมีได้หลายวิธีนะครับอย่างแรกคือ ท้องเองนะไหมท้องเองใช้ไข่ตัวเองนะครับอันนี้วิธีที่1อันที่2คือท้องเองใช้ไข่คนอื่นนะครับอันที่3คนอื่นท้องใช้ไข่ของเรานะครับอันที่4รับเขามาเลี้ยงนะครับโอ้มีหลายวิธีนะฮะขึ้นอายุ53นี่ หลายๆที่ก็มีได้นะครับบางคนบอกว่าใช้ไข่บริจาคก็ได้ฉันตั้งท้องเองอ่ะเหมือนในต่างประเทศอย่างเงี้ยที่อายุ60กว่าเนี่ยมีลูกได้เนี่ยก็ใช้ไข่บริจาคนะครับแต่ตั้งท้องเองเนาะหรือบางคนก็รับบุตรบุญธรรมนะครับนะก็ถือว่าเป็นการมีลูกเหมือนกันนะครับ คุณนิพาบอกเอ้ย คุณหมอล้อเล่นหรือเปล่าอันนี้เรื่องจริงนะฮะวิทยาการเนี่ยสามารถทำได้นะครับเทคโนโลยีเนี่ยสามารถทำได้เนาะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดไม่เคยมีเพศสัมพันธ์อายุ25ควรตรวจภายในไหม นะครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะฮะ ต้องถามว่าตรวจภายในเพราะอะไรคือมันจะแยก2อย่างนะอันนึงคือตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับอันนี้ถึงไม่มีเพศสัมพันธ์ก็ควรตรวจนะครับ ตรวจมะเร็งปากมดลูกนะแต่ตรวจภายในหมอจะตรวจอย่างอื่นด้วยนะครับตรวจมดลูกนะตรวจรังไข่ มีซีสอะไรหรือเปล่ามีเนื้องอกอะไรไหมนะครับที่ตัวมดลูกนะเพราะนั้น ถ้ามีอาการอย่างไรควรตรวจนะครับนะไม่ว่าจะ เคยมีเพศสัมพันธ์หรือไม่เคยมีเพศสัมพันธ์อายุเท่าไหร่มีอาการเนี่ย ก็ควรจะมาตรวจนะครับส่วนวิธีตรวจจะเป็นการตรวจภายใน ตรวจทางทวารหนักอัลตราซาวด์ทางหน้าท้องแทนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดไปนะครับส่วนตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะครับ หมอจำ guideline ใหม่ที่สุดไม่ได้นะใหม่ที่สุดไม่ได้ ก่อนหน้านี้เนี่ยคือมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ให้มาตรวจนะครับในต่างประเทศเอาอายุ21ปี ของไทยหมอจำไม่ได้จริงๆนะฮะเอาอายุเท่าไหร่กลัวพูดไปแล้วบอกผิดนะครับอันนี้เรื่องของมะเร็งปากมดลูกเนาะ จะเก็บไว้เป็นการบ้านแล้วกันนะครับ ครับผม โอเค คุณจะบอกว่าจะเสี่ยงต่อภาวะตกเลือดไหมนะครับอายุ50กว่า อันนี้หมอว่าอาจจะยังเขียนมาไม่หมดใช่ไหมครับ เอามา ครับ โอ้ท่านนี้ถามดีมากเลย คลอดลูกแล้วเว้นระยะกี่เดือนถึงจะบริจาคเลือดได้ หมอไม่ทราบจริงๆนะ โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะฮะ แต่อ่ะย้อนไปที่ว่าเกณฑ์ในการบริจาคโลหิตมีอะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะมีเนี่ยหนึ่งไม่ได้ทานยาปฏิชีวนะอยู่นะช่วงนี้นอนพอถ้าเลี้ยงลูกอยู่เนี่ยหมอคิดว่าไม่น่าจะนอนพอนะครับ ก็น่าจะเอาว่านอนพอเนี่ย ถึงจะไปบริจาคเลือดได้แล้วกันนะครับรวมทั้งให้นมบุตรอยู่บริจาคเลือดได้ไหมหมอคิดว่าไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไรนะครับสำคัญน่าจะเป็นเรื่องของการนอนอ่ะว่านอนพอหรือเปล่านะครับผม โอ้ท่านนี้นะครับถามว่า ภรรยาอายุ22ยังไม่เคยมีบุตรฝังยาคุมไว้อนาคตมีผลเสียอะไรไหมไม่มีนะครับฝังยาคุมได้นะครับผมบอกเลยนะครับ โอเค ท่านนี้นะครับถามว่า กินยาคุมอยู่มีส่วนช่วยให้เนื้องอกไม่โตขึ้นไหมคะ โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยฮะคือตอนนี้เนี่ยเขามีทฤษฎี หนึ่งนะครับที่บอกว่าตัวเนื้องอกที่ตัวมดลูกอ่ะโตขึ้นจากฮอร์โมนโปรเจสตินนะครับซึ่งฮอร์โมนโปรเจสตินเนี่ยเป็นฮอร์โมนหลัก ที่อยู่ในยาเม็ดคุมกำเนิด นะครับยาฉีดคุมกำเนิดคือยาคุมทุกตัวมีโปรเจสตินทั้งนั้นนะเพราะนั้นถ้าทานไปนะครับก็อาจจะมีผลทำให้ตัวเนื้องอกใหญ่ขึ้นได้นะหมอต้องบอกอย่างนี้นะครับนะ มีการศึกษาพูดถึงนะครับ คุณเจลโบนะครับเมนมาทุกเดือนบอกได้ไหมว่าไข่ตกทุกเดือนไม่จริงนะครับมีเมนโดยไข่ไม่ตกก็ได้ครับผม ครับมีครับ อยากให้พูดถึงสิทธิการรักษานะครับเดี๋ยวขอไปดูในรายละเอียดก่อนเนาะเดี๋ยวบอกผิด <laughs> เพราะรายละเอียดมันเยอะนะครับคุณฮานาฟีขอบคุณมากนะครับสำหรับคำถามเนาะ เหลือไข่ข้างเดียวต้องดูแลอย่างไรนะครับ ต้องดูว่า ต้องแหมหมออาจจะอยากถามเพิ่มเนาะ ดูแลร่างกายเนี่ยดูแล โดยทั่วไปใช่ไหมครับสุขภาพถ้าเป็นหมอก็โอเคดูเรื่องของประจำเดือนแล้วกันนะครับว่ายังมาสม่ำเสมออยู่ไหมนะครับนะอันที่หนึ่งอันที่สองอาจจะต้องสังเกตเรื่องการปวดท้องหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเหลือรังไข่ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งอาจจะถูกผ่าตัดไปนะครับ ผ่าตัดจากภาวะอะไรนะครับอีกข้างหนึ่ง จะมีโรคกลับมาเป็นเหมือนข้างที่ตัดไปไหมเช่น dermoid cyst อย่างเงี้ยเป็นโรคที่เป็นได้สองข้างก็ต้องมาตรวจรักษา ก็ต้องมาตรวจติดตามอย่างสม่ำเสมอนะครับเดี๋ยวเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับหรือช็อกโกแลตซีสต์อย่างเงี้ยก็เป็นได้สองข้าง นะครับก็ควรจะมา ติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับผมโอเค เหลือข้างเดียวคุณหมอน่าจะนัดนะน่าจะนัดนะครับ คุณยานิสาโอเคแล้วเจอกันนะครับผมโอเคคุณจุฑาทิพย์คุณแคนดี้เมื่อกี้คุณจิราพรนะครับ โอเคตอบคำถามหมดของ ทุกท่านทั้งทางออนไลน์แล้วก็ทางที่ส่งมาในไลน์นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาไปเท่าไหร่เนี่ย25นาทีนะครับ ไม่นานมากเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันนะครับ รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่ยังมีคนติดตามอยู่นะครับแล้วหวังว่าคำตอบของหมอก็ เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝาก YouTube นะครับ Twitter Instagram ซึ่ง ไม่ค่อยได้อัพจริงอ่ะโอ้เขาลงอะไรกันเนาะใน Instagram นะครับ <laughs> นี่ยังมี TikTok อีกนะอยากทำ TikTok นะครับกับวัยรุ่นก็ ยังทำไม่เสร็จอ่ะ ยังหาเนื้อหาไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผม โอเค ก็พรุ่งนี้วันจันทร์นะครับเคอร์ฟิวใช่ไหมก็ยกเลิกไปแล้วนะครับเปิดเฟส 4ก็คิดว่าทุกท่านจะกลับมาใช้ชีวิตปกตินะครับแต่ก็ขอฝากไว้นะครับอย่า การ์ดอย่าตกนะการ์ดอย่าตกนะครับพยายาม ป้องกันตัวเองไว้อย่างสม่ำเสมอนะครับกินร้อนช้อนฉันหมั่นล้างมือ ลดถือเงินเมิน2เมตรเช็ดให้เกลี้ยงเลี่ยงชุมชนอดทนใส่หน้ากากนะครับผม โอเคแล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย